นี่มาครับพี่น้อง บอย ทีซี ครับ ผู้ชายขายน้ำ มีทุกตัวครับ พ่อพันธุ์วัวควายตัวดังๆ ในประเทศไทยครับผม วันนี้ก็จะวิ่งเส้นชัยนาทครับ ไปนู่น สิ้นสุดที่ชลบุรีนู่น อยุธยาครับ กรุงเทพครับ ผ่านครับผม ติดต่อมาได้เลย พ่อพันธุ์ดังๆ ทุกตัวครับ มีหมดครับผม บอย ทีซี ติดต่อได้เลยครับ เป็นผู้ชายขายน้ำแล้วครับตอนนี้ นี่ ตัวนี้คือเดอะร็อก สุดยอดพ่อพันธุ์วัวนอกครับ ควายก็มีหลายตัว นี่ครับ พ่อพันธุ์ของเรา เก้าเจริญ เจ้าไมค์ โก้เมืองเพชร เงินดี เพชรแท้ครับผม ช้างอุดร เพชรลำโขง สร้อยฉัตรก็มีครับ สร้อยฉัตร วัวก็จะมีนี่ครับผม KF68 KF31 แล้วก็เดอะร็อกครับ KR 515 สุดยอดวัวควายชั้นนำของประเทศไทยครับ คุณผู้ชม หมอผสม พี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจครับ ติดต่อครับ โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมง 084-836-4731 บอย ทีซี ครับ มีทั้งปลีกและส่งครับผม มีทุกตัว โอเคครับ สนใจตัวไหนก็ทักมานะครับผม สวัสดีครับ